มันไปเข้ากันได้ยังไงเนี่ยเนาะ
ได้สิคะ เดี๋ยวคอยดูคุณยายจะทำให้กินค่ะเวลาไม่มีอะไรกินก็ทำไปมันกินได้หมดนะคะ
อ๋อ
อร่อยด้วยนะคะ
อืมลงไปอย่างนี้เลยนะครับ โหคุณผู้ชมน่าชิมมาก ไก่ขันแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดียามเช้านะครับ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยบ้านผมก็ยังมีเสียงไก่เสียงนกเสียงอะไรเยอะแยะ
ธรรมชาติมากเพราะว่ามีต้นไม้นะคะ ข้าง
อืม
มีต้นมะม่วงต้นกล้วยอะไรเงี้ย จะมีนกเยอะหน่อย
เออใช่ ช่วงนี้ก็
ธรรมชาติ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดอยู่
ค่ะ
เนี่ย เมื่อวานเพิ่งไปช่วยเขาล้างบ้านมา
ใช่ใช่แล้วก็
โอ้เหนื่อย
โหทางไปไม่ได้เลยนะคะ
อืม
มีทั้งไม้ทั้งอะไรเสาไฟฟ้าก็ล้ม
กว่าจะเข้าบ้านได้
<laughs> ใช่โอ้โห
เยอะแยะมากมายครับ
ค่ะ
นี่วันนี้กลับมาทำกับข้าวให้คุณผู้ชมดูแล้วครับ
ค่ะ
นี่
อืมวันนี้
มีปลากระป๋องด้วยมีไข่โอ้ย
เมนูเมนูง่ายๆคุณยายจะทำปลากระป๋องไข่ดาวให้ลูกกินนะคะ
ทำอะไรแม่
เมนูง่ายๆค่ะ
อ๋อปลากระป๋องไข่ดาว
ค่ะ ของอะไรที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะอ่าประยุกต์ได้หมดค่ะอืม
อือหือ ไม่เคยกินนะครับคุณผู้ชมมีอะไรบ้างครับแม่
ค่ะ ฝน ฝนตกตกน้ำท่วมท่วมกินอย่างนี้นะคะ ง่ายๆดี ก็จะมีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะอันนี้คุณยายแกะไว้แล้วก็จะมีไข่สามฟอง
อืม
มีน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะสองช้อนโต๊ะกระเทียมจีนสามกลีบนะคะ ก็มีผักชีนิดหน่อยคุณยายจะไว้โรยหน้า
อืม
มะนาวหนึ่งซีก น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะพริกจินดาแดงกับเขียวนะคะ อย่างละเม็ด แล้วก็หอมแดงซอยสามสี่หัวนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ
อืม
ง่ายๆเลย
โอ้มันไปเข้ากันได้ยังไงเนี่ยเนาะ
ได้สิคะ เดี๋ยวคอยดูคุณยายจะทำให้กินค่ะเวลาไม่มีอะไรกินก็ทำไปมันกินได้หมดนะคะ
อ๋อ
อร่อยด้วยนะคะ
อืม
มาค่ะ เปิดแก๊สกันเลย
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
นี่ค่ะ น้ำมันนะคะ
นี่ถ้วยนี้ได้จากลำปางนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ถ้วยสวยๆนะคะนี่
เหมาะมือไหมแม่
เหมาะเลยเทอย่างนี้ได้สบายเลยนะคะ
<laughs>
เราใส่ปลากระป๋องเลยนะคะ
ปลากระป๋องครับนี่เลย
นี่ค่ะ
อ๋อขยี้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ
ปรุงได้เลยนะครับ
ปรุงได้เลยค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะเบาแก๊สก่อนนะคะ เบาให้
ไฟกลาง
น้อยสุดเลยนะคะ
ไฟกลางค่อนอ่อนแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่เลยนะคะ
อืม ดูแม่ตะล่อมนะครับ อ๋อใส่กันอย่างนี้เลยเหรอแม่
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ หนึ่งฟองครับ นี่เราใช้สามฟองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืมลงไปอย่างนี้เลยนะครับ อื้อหือ ชอบถ้วยนี้อ่ะแม่
<laughs>
ถ้วยน่ารักดี
นี่ นี่ค่ะ
นี่สามฟองครับ
เราก็จะเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรา ฝาเอาฝาปิดไว้ก่อนนะคะ ให้เพื่อให้ไข่เขาสุกนะคะ นี่
อืม
อบไว้ก่อนนะคะ
สักแป๊บครับ
ค่ะ
ความร้อนอบเข้าข้างในเลยครับ
ค่ะ
อืม ไม่เคยเห็นนะแม่
ใช้ไฟอ่อนๆเลยนะคะ
นะครับ เราก็ดูลักษณะไข่ให้เขาสุกก็พอนะ
ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ของคุณยายจะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแซะข้างๆนี้ก่อนนะคะ
ให้ไข่เขาสุกสักหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่คุณผู้ชมชอบกินด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ชอบกินแบบสุกแบบไหนขนาดไหน
อืมเดี๋ยวเราเอาสักแป๊บ
เดี๋ยวเราค่อยโรย ค่ะ
นี่ตอนนี้ไข่เราสวยแล้วครับ
นี่ค่ะ ว้า
อืม
ว
แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะครับ
ไข่สวยๆค่ะ นี่
เรียบร้อย
มาค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาค่ะ
โอ้ได้เป็นแผ่นด้วยเหรอแม่
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายจะค่อยๆแซะใจเย็นนะคะ อืม
แซะแซะ
ค่ะ นี่ จะได้ออกมาเป็นแผ่นๆสวยๆเลยนะคะ อืม
อืม อ๋อได้เป็นแผ่นซะด้วย
นี่ค่ะ
<laughs> อ๋อ อันนี้เดี๋ยวถ้ากินกับพริกนี่ถ้าอยากเข้ากันนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
เหมือนเรากินยำปลากระป๋องอะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มา ยายก็จะโรยเลยนะคะ
โรยพริกตามชอบคุณผู้ชมได้เลยนะครับ โหอยากชิมเลยอ่ะเพราะผมเป็นคนชอบกินไข่อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ชอบกินทุกอย่างนั่นแหละ
นี่ค่ะ <laughs> ลูกชอบกินทุกอย่างที่แม่ทำให้กิน
ไข่กระเทียมนะครับ แต่ความจริงกระเทียมนี่ก็ถ้าคุณผู้ชมไปผัดกับปลากระป๋องก็ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ค่ะ
ตามชอบเลย นี่หอมแดงขาดไม่ได้
ค่ะ
หอมๆเลยนะครับอร่อยกินเข้ากัน
นี่นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ของอร่อย
อืมมะนาว นี่กินมื้อหนึ่งนี่อิ่มเลยนะแม่แม่
ค่ะมื้อหนึ่งนะคะ มาค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไข่ดาวปลากระป๋องสูตรของแม่นะครับโหคุณผู้ชมน่าชิมมากผมไม่เคยกินอย่างนี้เลยนะครับ
มาค่ะ คุณยาย
แล้วก็ดัดแปลงไปเรื่อยนะครับ
ค่ะสมัยก่อนคุณยายอยู่โรงงานกินประจำค่ะไม่มีอะไรก็นี่แหละค่ะอย่างนี้
เมนูปลากระป๋องเนี่ย
ใช่ง่ายๆง่ายๆเลยนะคะอืม
ยอดฮิต
อืมค่ะ
ทำได้ไปเรื่อยเลยนะครับ อืม
อืม
เป็นไง
อร่อยเรากินพริกนิดนึงแล้วก็หอมกระเทียมลงไปนะ เขาจะได้กลิ่น กลิ่นหอมของปลากระป๋องนั่นแหละค่ะแล้วก็ความหวานของไข่
อืม ได้เปรี้ยวไหม
แล้วก็จะ มีความเปรี้ยวนิดๆเพราะเราโรย
เนี่ยมันเปรี้ยวๆอร่อย
หยอดมะนาวนิดนึงอืม
อืม โอ้โห
แล้วก็ตอนเราผัดปลากระป๋องเราก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะช้อนโต๊ะ อร่อยพอดีเลยค่ะ สุดยอดข้าวร้อนๆค่ะ
อืม มาชิมกันเลยครับ โอ้ไม่เคยกินอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
มาค่ะอร่อยมาก
ลองเลยลองเลย
อร่อย
ต้องผมกินนี่ต้องมีพริกมีไข่หน่อยนะครับ
พริก พริกพริกหนึ่งชิ้น หอมๆเลยค่ะ
โอ้ไข่นี่สุกกำลังดีเลยอะ
มันก็จะหอมปลากระป๋องอยู่แล้วเราเราใส่ไข่เข้าไปอีก
อืม
อร่อยมาก
อืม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 
เป็นไง
อืม ทำกินง่ายๆตัดพริกไปด้วย
ค่ะอร่อย ข้าวร้อนๆไม่งั้นก็ตักข้าวมาแล้วก็โป๊ะเลยนะคะ
อืม
คนละจานละจานอร่อย
มีความเผ็ดความเปรี้ยวด้วยนะครับ เปรี้ยวเบา
แล้วก็เค็มนิด
ๆอืม
ๆอร่อย
ปลากระป๋องนี่ก็โอ้โห เนี่ยเมนูน้ำท่วมครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ เมนูน้ำท่วมไปไหนไม่ได้นะคะฝนก็ตก กินไข่ปลากระป๋องนี่แหละค่ะยังดีนะคะตุนไข่ตุนปลากระป๋องไว้
<laughs> อืม
<laughs>
อร่อยดี ไม่ได้กินนานนานละปลากระป๋องหลายวันแล้วเนาะ
ใช่ เมนูง่ายๆถ้าไม่งั้นง่ายๆก็ท่านผู้ชมก็เอาปลากระป๋องลงไปผัดผัดไข่ลงไปคลุกคลุกคลุกยีให้แหลกๆนะก็ราดข้าวกินก็อร่อยนะคะ
อ๋อเออเนาะ
ไม่ต้องไข่ดาวแบบนี้
อืม
เวลาเราเร่งรีบอะเราไม่ต้อง ให้สวยมากแต่อร่อย
อืม ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มด้วย
ใช่ใช่ คดตักข้าวมาราดเลยค่ะ อืมคนละจานละจานอร่อย
<laughs> ช่วงนี้เหนื่อยครับคุณผู้ชมไปช่วยหลังบ้านน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปล้างกันอีกแล้วนะคะ พวกพี่ๆน้องๆเขาบ้านเขาน้ำท่วม เราไม่ท่วมเราก็พอได้ไปช่วยเขามั่ง
อืม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศมาให้ชมอีกครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
<laughs> ค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้ปลากระป๋องไข่ดาวแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่และผมนะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ